ครับวันนี้จะพามาที่วัดลอยเคราะห์นะครับตั้งอยู่บนถนนลอยเคราะห์ ซึ่งเชื่อมต่อไปยังไนท์บาซ่านะครับ ซึ่งถนนสายนี้ถ้าเทียบกับกรุงเทพก็ถนนข้าวสารนะครับเพราะนักท่องเที่ยวฝรั่งเยอะมากนะครับ สมัยก่อนก็คนจีนก็เยอะนะครับ ก่อนที่เกิดเหตุการณ์เนาะ ก็ช่วงนี้ก็หายไปเยอะ ก็มีฝรั่งเยอะครับ ก็ ตั้งอยู่ท่ามกลางความเจริญ วัดลอยเคราะห์เนี่ยก็เป็นชื่อดีเนาะชื่อดี ส่วนมากคนก็จะมากราบไหว้ขอพรนะครับ ก็ ให้สิ่งที่ไม่ดีต่างๆก็ ออกไปนะครับลอยออกไปนะครับ <laughs> ตามความเชื่อเนาะ วัดนี้นะครับตามประวัติก็สร้างมาตั้งแต่ สมัยพระเจ้ากือนานะครับ พระเจ้ากือนา กษัตริย์ลำดับที่ 6 ของเชียงใหม่นะครับ ก็นานมากนะครับ ประมาณปี 1911 นะครับ นานมากเลยนะครับ ก็ประมาณอายุก็ 600 ประมาณ 500-600 ปีนะครับ คู่เมืองเชียงใหม่มานะครับ ก็ ยุค พระเจ้ากือนานี่ก็เป็นอีกยุคหนึ่งที่ บ้านเมืองมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ สมัยพระเจ้ากือนานี่ก็ที่ว่าสร้าง วัดสวนดอกนะครับ สร้างวัดสวนดอกแล้วก็ พระธาตุสุเทพนะครับ ที่ว่า นำพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่ว่าแยกออกมาเป็นสององค์แล้วก็ขึ้นหลังช้างมงคลนะครับแล้วก็เสี่ยงทายไปนะครับ สุดท้ายช้างก็ไปอยู่ที่นู่นนะครับไปหยุดที่ บน ดอยสุเทพนะครับ ก็ สมัยพญากือนานี่ก็พระเจ้ากือนานี่ก็ เจริญรุ่งเรืองมากนะครับพระพุทธศาสนารับเอาลัทธิ ลังกาวงศ์นะครับลัทธิลังกาวงศ์ก็มาเผยแพร่ที่นี่นะครับที่เชียงใหม่นะครับ ที่ ต้นกำเนิดก็ที่วัดป่าแดงหลวงนะครับ ยังไม่ได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวเลยครับ ก็เดี๋ยวมีโอกาสจะพาไปครับ
ราไปเด้อ ราไปเด้อ
อิติปิโสภะคาบาลีกาวะโสยติธัมโม จักอยังอิทัสสิโตเป ปุญญังปสุตังอนัปปกังนิพพานาสีลิสะนิจังวุฒา
ก็ภายในวัดก็ ประกอบด้วย โบสถ์วิหารนะแล้วก็มีสิ่งก่อสร้างข้างในนี้ก็เป็นของสมัยใหม่นะครับ ก็ มีโรงเรียน พระพุทธศาสนานะครับ แล้วก็มีการสอนดนตรีพื้นเมืองทางเหนือนะครับสล้อซอซึงพวกอะไรต่างๆส่วนมากเป็นพวกเยาวชนนะครับมาเรียนนะครับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แต่ช่วงนี้คงงดเพราะว่า เหตุการณ์โรคเนาะโรคระบาดนะครับ ก็ งด ทางวัดคงจะงดไปก่อนนะครับเพราะเงียบปกติคงจะเยอะคนคงเยอะนะครับ ครับก็ พอเราเข้ามาแล้ว ก็จะมาไหว้พระประธานนะแล้วก็ สวดมนต์ ตามจริตของแต่ละคนนะครับ ก็มากน้อยแล้วแต่เนาะก็ถือว่าดีหมดครับ บางท่านก็ มานั่งสมาธินะครับ นั่งทำสมาธิก็มีนะครับ ก็ หลายๆท่านก็มาถวายสังฆทานทำบุญนะครับ ก็ ส่วนมากก็ ในเมืองเชียงใหม่ช่วงนี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ ถึงแม้ว่าจะ มีนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติมาบ้าง แต่ก็ไม่มากเหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเยอะมากนะครับ ในวัดนี้ก็เยอะนะครับ <laughs> ครับก็ใกล้ๆวัดลอยเคราะห์ก็จะพอเดินทะลุข้างหลังไปก็เป็นวัด พันตองนะครับ ตองก็คือทองเนี่ยครับ ก็ อีกชื่อหนึ่งก็คือวัดทองพันช่างนะครับ ก็เป็นชื่อดี ก็เมื่อกี้เข้าไปดูแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นวัดที่สร้างมาไม่นานนะครับ ก็สร้างโดยตระกูล หลายๆตระกูลนะครับ เห็นมีหลายตระกูลนะครับ ก็มีโกศที่บรรจุกระดูกของบรรพบุรุษนะครับ ก็มีอยู่ข้างหลังนะครับ ก็เมื่อกี้ไปอ่านดู มี ที่เราพอรู้จักนะครับหลายๆคนนะครับ ก็ ส่วนในโบสถ์ก็ปิดโบสถ์วิหารปิดหมดเลยนะครับ ที่วัดพันตองนะ คงจะมีพระเณรอยู่แต่ก็เงียบนะครับเงียบ <laughs> ที่วัดลอยเคราะห์นี่ยังว่า เปิดโล่งนะครับเปิดให้คนมากราบไหว้นะครับ ก็แนะนำเพื่อนเนาะก็ถ้าได้มาเชียงใหม่นะครับ ก็แนะนำมานะครับมา ทำบุญไหว้พระนะครับ ที่วัดลอยเคราะห์นะครับ ก็ สิ่งไม่ดีต่างๆก็จะ ลอยไปนะครับ ก็หายไปนะครับคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะครับ เพื่อที่จะ ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ สำหรับท่านที่เพื่อนๆที่ชอบ เที่ยววัดนะครับ ก็ ช่อง DEN variety ก็จะ นำเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยววัดหลายๆที่ในเชียงใหม่ยังมีเยอะยังมีเยอะครับ ก็ ไว้คราวหน้านะครับ ไม่รู้ว่าจะไปวัดไหนต่อนะครับ ก็รอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย